สารพันข่าววันนี้จะพาไปดูวิธีคลายหนาวให้บรรดาสัตว์น้อยใหญ่ของสวนสัตว์โคราช ส่วนที่จังหวัดลำพูนเปิดศูนย์อนุรักษ์พันธุ์นกยูงไทยที่หาดูได้ยาก ปิดท้ายนี่แหละเมืองไทยจะพาไปชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมล้านนาประยุกต์อันวิจิตรบรรจงที่คุ้มคันโตกจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับแหมวันศุกร์นะครับ มันจะ
สดชื่นสดใสซาบซ่าวันศุกร์แบบนี้
เร่งวันเร่งเวลานะครับ
ค่ะ
จะได้หยุดพักผ่อนกันอีก
โอ้แต่พูดถึงเรื่องของความสดใสซาบซ่าเมื่อช่วงเช้าหนาวมาพี่เจี๊ยบ
เสาร์อาทิตย์ ก็เย็นๆขึ้น
เย็นเองเหรอนี่ช่วงหนาวมากเลยนะ
แต่ ต่างจังหวัดนี่เขาบอกว่าหนาวมากในหลายพื้นที่
ใช่
ไม่เว้นแม้แต่สัตว์ต่างๆนะครับ ที่ก็หนาวไม่แพ้คน
ค่ะ โอ้โห
บอกกันแบบนี้นะครับเราไป
ใครหนาวยังไง
เริ่มข่าวแรกนะครับเขามี
ค่ะ
รวบรวมเอาวิธีคลายหนาวกับบรรดาสัตว์น้อยใหญ่นะครับ ที่ อยู่ในสวนสัตว์
ค่ะ
โคราชนั่นเองนะครับ เอามาฝากกันเดี๋ยวไปดูกันซิว่ามีวิธีไหนที่จะช่วยให้สัตว์ได้คลายความหนาวกันบ้างนะครับ
10 กว่าองศาเนี่ยนะที่นี่น่ะ
เจ้าหน้าที่สวนสัตว์นะครับ
ค่ะ
นครราชสีมานะครับ ต้องหาสารพัดวิธีนะครับ ไปช่วยคลายหนาวให้กับสัตว์ป่าในสวนสัตว์นะครับ โดยเฉพาะสัตว์ป่าขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นเมียแคท
ค่ะ
นะครับ หนูลิง
อืม
ลิงกระรอกนะครับ ก็มีการนำกระสอบป่านหนาๆนะครับ ไปผูกไว้กับกิ่งไม้
อือหือ
ทำเป็นที่นอนเพื่อมันจะได้เข้าไปซุกตัว
อ๋อ
นะครับมีการไปเปิดหลอดไฟให้ความอบอุ่นนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง
ค่ะ
ซึ่งสัตว์ต่างๆก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับ
รู้ได้ยังไงเนี่ยว่ามันชื่นชอบ
มันบอก
อ๋อ
<laughs> ก็ไปยืนล้อมรอบหลอดไฟนะครับ รวมถึงไปนอนซุกอยู่ในกระสอบก็
ค่ะ
คลายความหนาวได้นะครับ เช่นเดียวกันกับลิงชิมแปนซีนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้นำกระสอบป่านไปให้พวกมันใช้ห่ม
อืม
คลายความหนาว
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับ เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ก็ยังต้องคอยปรับอุณหภูมินะครับ ให้เหมาะกับสภาพของสัตว์ป่า เพราะถ้าอากาศหนาวเย็นมากไปอาจทำให้สัตว์ป่าล้มป่วยและเสียชีวิตได้นั่นเอง
ค่ะ โอ้อันนี้เป็นเรื่องของการคลายความหนาวนะคะแต่ว่าหนาวๆแบบนี้มีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีค่ะเขาได้มีโอกาสเปิดตัวสมาชิกใหม่ก็คือเจ้าลูกม้าลายตัวแรกนะคะเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของน้องๆหนูๆที่ไปเฝ้ารอชมเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
นี่แหละเจ้าลูกม้าลายตัวนี้นะคะเป็นเพศผู้เกิดจากพ่อสีหมอกนะคะวัย8 ปีแล้วก็รับมอบมาจากสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะส่วนแม่เนี่ยชื่อว่าเจ้าส้มวัยกำลังขบเพาะมาก3 ขวบเอง
โอ้โห
โอ้โหห่างกันต้อง5 ปีนะคะเจ้า ตัวแม่เนี่ยได้รับมอบมาจากสวนสัตว์ดุสิตค่ะ โดยเจ้าลูกม้าลายก็มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ แล้วก็มีนมสามารถที่จะให้ลูกเนี่ยกินได้เองด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ยังคงต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ และตอนนี้อากาศหนาวๆก็ยังเปิดให้กับน้องๆหนูๆรวมถึงคุณผู้ชมเนี่ยพาครอบครัวในการไปชมความน่ารักของเจ้าลูกม้าลายได้ บริเวณส่วนแสดงสัตว์แอฟริกานะคะ ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ
ครับก็น่ารักดีนะครับสำหรับสมาชิกใหม่
ค่ะ
ลูกม้าลายนั่นเองนะครับไปต่อกันที่เรื่องของสัตว์หายากกันบ้างนะครับอย่างนกยูง
ใช่แล้ว ค่ะ
นะครับมูลนิธินะครับคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ทำการเปิดศูนย์อนุรักษ์พันธุ์นกยูงไทยนะครับที่ต้องบอกว่าหายากแล้วก็ใกล้จะสูญพันธุ์นะครับจัดกันที่จังหวัดลำพูนนั่นเองครับ
ค่ะ
นี่
โอ้ยกำลังลำแพนหางเลยสวยจังเลย
เห็นแบบนี้นะครับ ตัวผู้หางจะ
สวย
สวยแล้วก็จะ
จะมีความสวยงาม
สามารถลำแพนหางได้นะครับ
ค่ะ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์อนุรักษ์พันธุ์นกยูงไทยนะครับเพื่ออนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าหายากในพื้นที่ป่าบ้านแม่ป๊อกนะครับตำบลศรีวิชัยอำเภอลี้จังหวัดลำพูนเช่นนกชนิดต่างๆนะครับและที่สำคัญก็คือนกยูงไทยที่หาดูได้ยากมากโดยทุกปีนะครับพื้นที่บ้านแม่ป๊อกเนี่ยก็จะมีนกยูงมากกว่า
ค่ะ
1,000 ตัวนะครับลงมาหาอาหารกินบริเวณนี้ทำให้ชาวบ้านและก็หน่วยงานในพื้นที่ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ใครที่อยากไปเที่ยวชมก็ไปชมกันได้แล้วนะครับ
โอ้ ค่ะ ใช่ค่ะ ไปลงมาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ไปดูที่จังหวัดพิษณุโลกกันบ้างดีกว่านะคะ ทางด้านของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดพิษณุโลกค่ะ เขาทำการผสมเทียมปลาขาวขาวนะคะสำเร็จเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ในปีที่ผ่านมา ตอนนี้เนี่ยมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กว่า 400 ตัวเลยทีเดียวนะคะ เตรียมที่จะนำไปปล่อยตามแหล่งน้ำในจังหวัดกว่า 200,000 ตัวภายในปีหน้านี่แหละค่ะทางด้านของคุณเมธาคชาพิชาตินะคะ ท่านเป็นนักวิชาการประมงชำนาญการบอกว่าหลังจากที่ปลาขาวขาวเนี่ยในแม่น้ำของจังหวัดพิษณุโลกลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เลยต้องหากรรมวิธีในการช่วยมันขยายพันธุ์โดยการเพาะพันธุ์แล้วก็ผสมเทียมนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วประสบความสำเร็จด้วยนะคะสำหรับปลาขาวขาวถือว่าเป็นปลาน้ำจืดที่ไม่มีเกล็ด
ครับ
รสชาติเนี่ยดีนะคะ อร่อยแล้วก็หอมหวาน แต่ว่ามีราคาค่อนข้างจะแพงสักนิดหนึ่งนะคะ อนาคตเขาตั้งความหวังว่าน่าจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงเป็นอาชีพได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังคงต้องศึกษาเรื่องของวิธีการเลี้ยงด้วย เพราะว่าเรื่องของการที่มันเป็นตัวอ่อนยังคงลำบากในการดูแลต้องให้เจ้าหน้าที่แล้วก็นักวิชาการโดยเฉพาะดูแลอยู่ค่ะ
ครับ เป็นปลาหนังประเภทหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับปลาขาวขาวนั่นเองนะครับไปต่อกันที่เรื่องของวิถี
ค่ะ ค่ะ
ประเพณีวัฒนธรรมชุมชนนะครับเรื่องของคนเรากันบ้างนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจัดงานมหกรรมกลองเสงเทิดไท้องค์ราชันนะครับฟื้นประเพณีชาวอีสานเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวนั่นเองครับ
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับอำเภอร่องคำนะครับร่วมกับทุกภาคส่วนจัดงานมหกรรมกลองเสงเทิดไท้องค์ราชันขึ้นเป็นครั้งแรกจัดงานนะครับ 17-19 ธันวาคมเพื่อแสดงถึง ความจงรักภักดีนะครับก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคมอีกทั้งยังเป็นการร่วมอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีและตระหนัก ถึงคุณค่าของกลองเสงนะครับให้อยู่คู่กับลูกหลานกลองเสงเนี่ยเป็นการการละเล่นนะครับในรูปแบบของการแข่งขันตามประเพณีสำคัญต่างๆเช่นบุญบั้งไฟเดือน 6 บุญออกพรรษานะครับ
อืม ค่ะ
โดยสมัยก่อนเนี่ยกลองเสง ตีบอกสัญญาณจากวัดไปชุมชนนะครับหรือการออกรบ
อืม
ที่สืบทอดกันมา นานกว่า 160 ปีนะครับภายในงานก็มีกิจกรรม
ค่ะ การเสงกอง
การ เสงกอง
ค่ะ
นะครับการประกวด ผลผลิตพืชและก็สัตว์นะครับการแข่งขันกีฬาการละเล่นดนตรีพื้นบ้านนะครับทั้งพิณทั้งแคนโหวตโปงลางการประกวดอาหารและการประกวดสาวผู้ดีสีร่องคำนะครับงานนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์โชว์ตีกลองเปิดงานกันด้วยครับ
อืม อือหือ นี่แหละโอ้โหลีลาท่าน ไม่แพ้มืออาชีพเลยนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ไม่ใช่ว่าท่านไม่ได้ดั่งใจอะไรใช่ไหม
ไม่ใช่มาโหใครมานะคะแต่ว่าลีลาท่านเก่งมากเก่งมากเลยนะคะสำหรับผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ใช่ไหม
ครับ
อ่ะต่อกันที่มหาสารคามเลยละกันนะคะเขามีการจัดงานเรียกว่าวันสุนทรพิพิธบุญคูณลานนะคะการแข่งขันหุ่นฟางลิงของดีอำเภอโกสุมพิสัยอย่างยิ่งใหญ่เนี่ยแหละค่ะก็ภายในงานก็จะมีการนำหุ่นฟางลิงนะคะออกมาตั้งขบวนแห่ไปรอบๆเมืองให้กับชาวมหาสารคามแล้วก็นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะคะซึ่งงานนี้เนี่ยก็มีชุมชนต่างๆช่วยการประดิษฐ์ขึ้นนะคะจากฟางข้าวก็จะมีการตกแต่งลวดลายเนี่ยสีสันสดใสเลยทีเดียวจัดวางอยู่ในท่าทางต่างๆเป็นการสะท้อนนะคะให้เห็นถึงวิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมบางขบวนก็บอกว่าจะมาในรูปแบบแบบตลกขบขันนิดนึงมีล้อกันเล่นบ้างนิดนึงนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะบอกว่านิยมแต่งหุ่นลิงให้เป็นเพศผู้นี่เองนะคะ
ครับ
บางขบวนก็เน้นความสนุกสนานกัน
ดูยังไงอะลิงเพศผู้กับลิงเพศเมีย
<laughs> มันก็คงดูที่ตรงนั้นแหละค่ะพี่
ไม่เหมือนช้างใช่ไหม
อืมก็
เห็นบอกว่าให้ดูที่หาง
ไม่ใช่ค่ะ
ลิงนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ก็คงดูที่ตรงนั้นแหละค่ะพี่นะแม่เขาบอกว่าบางกิจกรรมอย่างที่บอกอันนี้ก็จะเน้นเรื่องแบบให้มีความสนุกสนานแล้วก็เสียงหัวเราะนะคะใครเห็นก็จะเฮฮากันไปแล้วก็นอกจากนี้ยังมีความสนุกสนานเปิดเพลงหมอลำด้วยนะคะให้เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยร่วมกันเต้นแบบคลึกครื้นตลอดทั้งเส้นทางเลยทีเดียวค่ะ
ครับปิดท้ายกันที่จังหวัดเลยนะครับเทศบาลตำบลธาตุนะครับอำเภอเชียงคานได้ส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้มีการปลูกฝ้ายเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและบรรยากาศแบบดั้งเดิมของเมืองเลยนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมกัน
ค่ะ อืม
โดยได้ปลูกฝ้ายพื้นเมืองนะครับหรือฝ้ายพันธุ์ตุย
ค่ะ
นะครับในแปลงสาธิตกว่า 2 ไร่เศษนะครับอยู่บริเวณด้านข้างของสำนักงานเทศบาลตำบลธาตุนะครับ
อืม ค่ะ
ถนนสายเลยเชียงคานนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ไปเยี่ยมชมความสวยงามท่ามกลางบรรยากาศของขุนเขาและธรรมชาตินั่นเองครับ
ยังคงที่อยู่ที่เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะแต่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปพักสักครู่ดีกว่านะคะ
ครับ
ช่วงหน้าช่วงเดิมช่วงประจำของเรานะคะนี่แหละเมืองไทยจะพาไปเที่ยวชมนะคะวิถีชีวิตของชาวเชียงใหม่นะคะโดยเฉพาะเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมล้านนาประยุกต์ที่มีความสวยงามมากๆเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ